ไปดูชิปปี้แล้วก็กระทิงนะคะเขาเลือกซีนที่เขาชอบนะคะในละครเรื่องเทพธิดาปลาร้าว่าเป็นซีนอะไรนะคะไปติดตามค่ะ
เทพธิดาปลาร้า สนุก ฟินฮาเพราะว่า
ซีนนี้เราเลือก
ซีนนี้เราเลือก เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห ว้าย โอเค แล้ว
มันเป็นทุลักทุเลมากๆ มองผิวๆอะเราก็เข้าใจว่าน่าจะ โคลนน่าจะประมาณเข่า สรุปแล้วก็คือเลอะทั้งตัวเปื้อนทั้งตัว ก็มันจะมีควายด้วยเราต้องแบบลากควาย แล้วควายก็คือลากทิ้งอีกทีนึง
อืมคนที่ลงนาวันนั้นพี่ทั้งพี่ชิปทั้งทิงนะแบบต้องเปลี่ยนกางเกงแบบเปลี่ยนกางเกงในอะครับ คือแบบว่าต้องอาบน้ำใหม่แล้วก็ทำแห้งทำทุกอย่างใหม่หมดเลย
บทบอกว่าไม่ต้องมาช่วยฉันทิงบอกว่าไง
ช่วยด้วย ซีนนี้นี่ฮามากครับ
กลัว ให้ชัวร์ก่อนค่อยว่ากัน มันมีแต่เธอ
ซีนนู้นนี่ก็มหากาพย์เหมือนกันใช้เวลาถ่ายทั้งวันเลยค่ะ
อืมมหากาพย์เหมือนกัน ทั้งวันบางทีมันต้องแบบเปียกแล้วก็ขึ้นมาทำแห้งเพื่อจะถ่ายแบบซีนก่อนหน้านั้นหน่อยนึงเพื่อจะได้แบบเดี๋ยวได้ตกน้ำพร้อมกันอะไรเงี้ย
แค่ เราก็พยายามถ่ายให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ว่าสนุกมาก
รับรองว่าชอบกันแน่ๆเพราะเราอะความรู้สึกมันจริงอ่ะมันไม่ใช่ดอกบัวแบบแค่ลอยอยู่ข้างหน้าคือมันเป็นบ่อของมันจริงๆเลยครับ
ใช่ ทั้งเรื่องนี้เนี่ยเล่นจริง no stand in เลย
ใช่
สนุกจริงๆค่ะ
ต่อไปนะครับมหัศจรรย์นะครับกับใบหม่อนนะครับเราก็จะแบบต่อสู้กันหนักมากขึ้นแล้วความสัมพันธ์เราเนี่ยมันก็จะไปทางไหนเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ไม่ใช่แค่มหัศจรรย์มาอยู่บ้านใบหมอนใบหมอนก็ต้องไปอยู่บ้านมหัศจรรย์เหมือนกันฝากติดตามละครเทพธิดาปลาร้าด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ให้ใจก็คือให้จัว
อ่ะซีนนี้ห้ามพลาดเลยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรมเทพธิดาปลาร้าพาแซบครับใครมีเมนูแซบๆที่มีปลาร้าเป็นส่วนประกอบหลักนะครับนำมาแข่งขันกันได้เลยนะครับชิงเงินรางวัลกว่าแสนบาทแล้วก็ไปดูกติกากันเต็มๆได้ที่
ค่ะ อ่า
inbox ของ Facebook แซบพลาซ่านะครับผม
ค่ะ เรียกว่าส่งสูตรมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะ
สิบห้ากุมภาพันธ์นะ